มาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูครับในวันนี้ มาดูประเภทยาวใหญ่ มาดูประเภทยาวใหญ่ มาดูที่ว่าพรชัย เทพพรชัย เทพพรชัยอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับกระทิงแดงเพชรนาวาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน มาดูที่ว่าใครจะอยู่ ใครจะไป ตอนนี้เปิดใบพายหงายมือกันแล้ว หัวท้ายชนกันไป หัวท้ายชนกันไป ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าใครจะหนีใคร
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋า ดูนี่ครับ เทพพรชัย พี่น้องจาก สปป.ลาว วันนี้มาเจอกระทิงแดงเพชรนาวา พี่น้องจากไทยแลนด์ ไทยแลนด์กับลาวมาเจอกันวันนี้ ใครอยู่ใครไป ดูสนามแห่งนี้ เริ่มเบียด เริ่มบี้ เริ่มจี้ เริ่มไหลมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละท่านผู้ชม ดูเที่ยวนี้ระหว่างเรือ สปป.ลาว กับเพชรบุรี เข้าจี้สูสีเบียดสีมา ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างพาย ต่างคนต่างไม่ยอม ว่ายังไง ว่ายังไง พรชัยเพชรนาวาก็ไม่ยอม กระทิงแดงเพชรนาวาก็ไม่ยอม โอ้โห
ไหล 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 เข้าเส้นชัย
มาแล้ว ท่านผู้ชมจับตาดูในเที่ยวนี้ครับ หลังจากที่รอคอยกันมานาน มาดูประเภท 55 ใบพาย แก้วมณีทอง แก้วมณีทอง รักษาร่องน้ำสีแดง แก้วมณีทองรักษาร่องน้ำสีแดง พบกับเทพพรชัย เทพพรชัยไวๆ ร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ต่างคนต่างคู่ ต่างคนต่างจี้ ต่างคนต่างนี่ ต่างคนหอมแก้ม กอดคอหอมแก้มกันอยู่ ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก 450 เมตรนั้น จะเป็นของทีมใด หนีได้หรือไม่ได้
เอาแล้ว หนีได้ไม่ต้องไปถามว่าแก้วมณีทองแล้ว พี่น้องจากไทยแลนด์ว่ายังไง เทพพรชัย พี่น้องจากฝั่งลาว วันนี้ได้มาเยือนสนามของไทยแลนด์แล้ว ว่ายังไง มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด แก้วมณีทองก็ไม่ยอม เทพพรชัยไวๆ ก็ไม่ยอม พี่น้องจากลาวกับไทยแลนด์เจอกันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจะเจอพี่น้องมาดูแก้วมณีทองกับพรชัยไวๆ ใครจะอยู่ มันจะเป็นพี่น้องจาก สปป.ลาว กับพี่น้องคนไทย คู่ขี้สูสีเบียดสีจี้มา ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างพาย ต่างคนต่างเบียด ต่างคนต่างหนี และสุดท้ายก็เข้าเส้นชัย
ใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย คู่ที่ 8 ระหว่างเรือแก้วมณีทองร่องน้ำแดง กับเรือเทพพรชัยไวๆ ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเทพพรชัยไวๆ เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เรือทั้งสองลำครับ เรือใหญ่ยาว 55 ใบพาย เอาเลยครับพี่น้องครับ ดูของใหญ่
เอาละครับท่านผู้ชม มาดูที่ว่าในเที่ยวนี้ เที่ยวที่ 11 จะมาดูกระทิงแดงเพชรนาวา กระทิงแดงเพชรนาวา รักษาในร่องน้ำสีแดง พบกับเทพพรชัยไวๆ เทพพรชัยไวๆ ตอนนี้ก็เริ่มมาไวๆ แล้ว รักษารับผิดชอบร่องน้ำสีน้ำเงิ ครับ มาดูที่ว่าตอนนี้พายุสองลูกนี้จะสร้างความเสียหายกับผักตบชวาและภูมิน้อยใหญ่หรือไม่ ตอนนี้คุยกันไม่ลงตัว หัวท้ายเสมอกันไปแล้ว หัวท้ายเสมอกันไปแล้ว คุยกันอยู่ คุยกันอยู่ กันคุยกันอยู่ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนนี้
เอาละครับ มาดูกันสิว่ากระทิงแดงเพชรนาวาครับ คู่นี้ครับ ใส่กันมาจะน้ำแตกกระจายครับ เจอกับเทพพรชัย เทพพรชัยร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ใส่กันมาครับ หัวต่อหัว ท้ายต่อท้าย เปิดพายใหญ่เพื่อใส่กันมา ใครจะอยู่ใครจะไปครับ คู่นี้เริ่มขยับหนี เริ่มขยับหนี เทพพรชัยเริ่มขยับหนี กระทิงแดงเพชรนาวาเริ่มใส่กันมา น้ำแตกกระจาย มาดูกันสิว่าใครจะเป็นใครครับท่านผู้ชม
เอาละครับ ไปไม่ไปต้องดูแล้วครับ ในเที่ยวนี้ว่ายังไง กระทิงแดงเพชรนาวาอยู่ในร่องน้ำแดง ว่ายังไง เทพพรชัย เทพพรชัย จะไวๆ หรือเปล่า จะไวๆ หรือเปล่า ยังไม่รู้ สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ตอนนี้ทีมงานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกำลังจับตาดูอยู่นะครับ
ตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย คู่ที่ 11 เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำ ระหว่างเรือกระทิงแดงเพชรนาวาร่องน้ำแดง กับเรือเทพพรชัยไวๆ ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงิน คือเรือเทพพรชัยไวๆ เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเรือทั้งสองลำครับ ยาวใหญ่จากพี่น้องจากเพชรบุรีนะครับ กระทิงแดงเพชรนาวา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเมืองไชยภูทองนะครับ สะหวันนะเขตจากพี่น้อง สป.